พี่แจ็คลงมาให้ผมด้วยนะบาโวเห็นอะไรตรงไหน
ตรงบาโวเนี่ย ตรง
ไหนวะตรงบาโว
ไอ้ตรง ตรงที่ ตรงตรงที่แก mark แหละตรงนั้นแหละ
โอเค
โดนโดนแทง
โอ้ไปยิงแรงเกิน เลือดไหลซิกๆเลยเนี่ย
เว้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
ตรงไหนตรงไหนผมไม่รู้เลยผมมัว
ตรงมุมมาผมมองไปที่มุมมาผมมองไปที่มุมมาผม
มันอยู่
กล้องกล้องผมซูมได้แค่สองระดับเอง
สองสองระดับเหมือนกันครับมันเอาโรงงานปาตัวผมไว้อะ
รถเล็กเข้ามาไปที่ไอ้เรดิโอเราอะตรงคอมมานด์ไปอะ
เหี้ยวะ โดนเต็มเต็มรถ
เห็นแล้วเข้าอุโมงค์แล้วเห็นแล้ว แอมโมแลกอยู่มั้งน่ะ ต้องมันซ่อมอยู่ระเบิด
เหมือนจะระเบิดนะ
ระเบิด
ตูมเรียบร้อย
ระเบิดแล้ว
พี่แจ็คเปลี่ยนลูกพี่เปลี่ยนลูกเป็น fragment มีไหมมี fragment หรือมี ลูกลูกหกมีไหมปืนอ่ะ คือข้างหน้าใช่รถเราข้างหน้าไม่ใช่รถเราพี่สวย
ว่าอยู่
ข้างหน้าไม่ใช่รถเรา
รถไข่
ไม่ใช่รถเรา
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไม่เคยปรับเลย
ใช่
ปกติยกอย่างเดียว
ปรับยังไงอ่ะ
เฮ้ยแทงเข้ามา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 สามร้อย
ยิงเลยยิงเลย ยิงเลยยิงเลย ตุ้มคอตุ้มแท็ก
แป๊บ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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ไม่เจ็บ เออเหมือนจะพอกไป
อุ้ยโอ้โหเบี่ยงซ้าย
ไม่เป็นไรถ้าใกล้เบี่ยงซ้าย
ไม่เห็นไม่เห็น
เห็นยัง
แท็กขาด
โดนไหม
มานี่สวยนะนี่สวย
โดนโดน
ยังไม่ดักยังไม่ดัก
โดนไหมโดนไหม
อ้าวแท็กไม่ขาด
ยิงต่อครับยิงต่อ
นั่นแหละสวยมากเข้าเข้า
โดนไหม
โดน
แท็กดาวไหม
ไม่ดาวไม่ดาวไม่โดนแท็กโอ้โหเมื่อกี้นัดแรกเกือบโดนแท็กแล้ว
ไอ้รถศัตรู
เห็นอะไรไหม
นี่นี่นี่
กำลังมุ่งหน้ามาหาเรา ยิงเลย
กระบะ
แต ไม่ใช่โรจิเป็นรถปืนรถปืน
ซ้ำอีกคันซ้ำอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ไม่มันตายแล้วมันตายแล้ว
นี่ไงปลดเล่นในตัวบุกและป้องกัน
มันไม่กลัวเหรอ
โอ้ยโคตรน่าเบื่อ
เฮ้ยจ่า
อะไรเป็นเกมฟิลเลยเหรอ
มีคนข้างหน้ามีคนข้างหน้าไม่ต้องไปไม่ต้องไปมีคนข้างหน้าหยุดหยุดหยุดถอยหลังถอยหลัง
ดาวินบาโบเบ้เลยครับบาโบเบ้
โอเคมีคนเหรอ
ใช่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 
เราไปสะพานเฮ้ยรถรถรถด้านซ้ายรถด้านซ้าย
ซ้ายมือโรจิ
ยิงว่าว
แตกไหม
โดนไม่โดน
ยิงเลย
จ้าผมมาที่ไหนครับผมมาไปอยู่
สวยครับระเบิดแสดงว่ามีเรดิโอแถวนี้
คนด้านขวา
มาซ่อมหน้ารถมาซ่อมหน้ารถ
หลังหน้า
อย่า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 
แหกขาดแหกขาด
เลยยิง
ผมซ่อมผมซ่อมผมซ่อมหันหน้าไปหันหน้าไปโอเค
ไป ยิง ยิงคอมันยิงคอมัน
โอ้
ยิงคอฝั่งขวาพี่ถุงถุงดำอ่ะยิงใส่ถุงดำอ่ะ
ได้ได้ได้ โอ้โหทำอะไร
ไฟไหม้ไฟไหม้ผมซ่อมอยู่
ซ่อมซ่อมซ่อม ยิงคอไปไม่ได้ไม่ได้
เข้าไป
แค่นั้นเดี๋ยว ยิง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 
ลูกกระสุนไม่มีลูก
ยิงเลย
ลูกกระสุนไม่มี
เอากระสุนหมดเหรอ
ใช่ใช่มันยิงทำอะไร เสียดายเมื่อกี้
ตามแถบเราเลย
บินต่ำมาก
เรา รับทราบ โดนไหม
ระเบิด
โดนโดนครับโดนล่วง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหยุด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 
อ๋อสปุตออกยิงได้เลยนะ
โดนหนึ่งเม็ด
ดาวไหม
โดนหนึ่งเม็ดโดนหนึ่งเม็ด
แอล เอ วี เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เห็นไม่เห็น
นั่นรถเรานั่นรถเรานั่นรถเรา
เอ้ยเอ้ยมาให้หน่อยนะ
หยุดยิงหยุดยิง
ระวังยิงผิดนะ
อ๋อคุณเราโทษทีโทษที
รถเรา
เกือบ
โอ้โหเกือบอีกนัดนึง ฝากขอโทษเขาด้วย
คุณแจ๊คฆาตกร คุณแจ็คเป็นฆาตกร
ตื่นตัวเลยตื่นตัวโทษที
เยอะว่ะ ยิงอัดตรงหมวกแดงอันใหม่หน่อยครับหมวกแดงอันใหม่ตรงนี้ยิงอัดไปเลยแฟกเมนต์
อัดอัด ตายตัว
อ่า anti-air anti-air
ครับผม
ปาดปาดไปทางนี้นะครับปาดไปทางพวกผมหน่อย
รถจะแตกแล้วอ่ะ
คุณแจ็คเดินไปที่บาโวนะบาโว
ผมต้องกลับเอารถไปซ่อมก่อนนะจ๊ะ
รับทราบครับไปซ่อมได้เลย หาหา repair นะว่ามี repair ไหมเนี่ยเนี่ย repair อยู่เนี่ย repair อยู่นี่ repair อยู่ชาลีนะ repair อยู่ชาลี รถอะไรอ่ะ
Heli down heli down มันจะเอา เอ ที มาส่งลงยิงหลังเรา
อ๋อโอเค
สัตว์แล้วแม่งยังห้าวนะพวกนี้
เหมือนมี HAB ปะ อ๋อเป็น HAB นี่เป็น HAB นี่ตรงชาลีอ่ะไอ้ตรงบาโวบาโว
ตรงไหนมาร์ค
บาโวบาโว
บาโวเป็น HAB นะ ยิงเข้าไปเลยครับถ้างั้นยิงเข้าไปเลยใส่ HAB นั่นแหละ
ได้ได้ได้
อ๋อเพื่อนผมเลย
นะตรงนี้ผมยิงไปอีกตัวนึง
ยังไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วพอแล้วพอแล้วเขาขุดได้เลยดูละ
ผมมาเกิดแหบแล้ววิ่งไป
แทงเรามันวิกฤตแล้วมันโดน ammo rack อีกแค่ทีเดียวเองจอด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 
คุณเลสซ่อมซ่อมแท็กก็ได้ครับซ่อมแท็กก็ได้แล้วเอาเอารถกลับมาที่ยิงเพน
โอ้โห
มันนอนดักอยู่ขวามือไอ้ซ้ายรถปะใช่ไหม
ใช่
ซ้าย
ตรงโขดหินดำอ่ะ
เนี่ยเนี่ยมันนอนดักอยู่ตรงเนี้ยตรงหมวกแดงตรงเนี้ย
ใช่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 
รถเข้ามาแล้ว
อุ้ยแทงมา
ต้องให้สมุนมาช่วยก่อน
มีแทงศัตรูมา
ผม ลาก่อนนะครับมันอยู่ประมาณด้านหลังแจ็คหลัง
นั่น ไง
นี่ไง
ยิงเลย เอทีเอที ไว้ตัวอีกตัวด้านซ้าย ออกตายแล้วนะโอเค มีโลจิเข้ามาแน่เลย มีอีกไหมมีตัวนึง เนี่ย กลางถนน ข้างหน้าข้างหน้า
ไม่จอดไม่จอดโดนเอทีลุมอยู่
ระเบิดรถเลย ยิงระเบิดทางรถครับ เคกาเอาปืนใหญ่ยิงเลย ใหญ่ยิง สวย
อะไรระเบิดรถเลยเหรอ
ผมลงซ้อมให้ฮะ
ไม่เก็บไฟไม่ระเบิด
ไอ้ดีครับเริ่มไม่ลดเริ่มไม่ลดยิงไปเลยไม่เป็นไรเริ่มไม่ลด แจ็คยิงได้ยิงไปเลยครับยิงเรื่อยๆเลย
ยิงโคนออกไปแล้ว
ดับเครื่องก่อน โดนเหรอ
ใช่
ตกใจ
กำลังรอ
แทงดักหน้าดักหลัง ข้างหลังก็หน่อยข้างหน้าก็หน่อย